ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับหลังจากพ่ายแพ้ให้แก่นายฮ้อยขามและพวกแล้ว เสือผาดก็พาลูกน้องกลับไปยังรังโจร มันทั้งเจ็บใจและอับอายที่คุณไสยของตนต้องมาเสียท่าให้แก่เหล็กไหลสายฟ้าของไอ้นายฮ้อยขาม และมันยังต้องสูญเสียหงพรายสองหัวที่อาจารย์สิงห์ให้มาไว้เป็นของดีประจำตัวไปอีกด้วย ดังนั้นมันจึงเดินทางไปหาอาจารย์สิงห์ที่บ้าน เพื่อขอหงพรายตัวใหม่ตั้งใจจะเอาไปแก้แค้นไอ้ขาม แต่เมื่อไปถึงก็เจอกับพวกของไอ้การที่อยู่ที่นั่นก่อนหน้านั้นแล้ว ไอ้โอ่งเข้ามาขวางหน้าพวกของเสือผาดไว้ แล้วชี้นิ้วสั่งให้นั่งรออยู่ที่นอกชานก่อน มันไม่กลัวเสือผาดเพราะคิดว่าลูกพี่ของมันมีเงินและมีอิทธิพลมากพอตามความคิดตื้นๆของไอ้โอ่ง
เดี๋ยว ลูกพี่กูยังคุยธุระกับอาจารย์ไม่เสร็จ พวกเอ็งนั่งรอก่อน
ฮะ นั่งรอเหรอครับ พูดอะไรครับเนี่ย ประทานโทษนะครับ มึงเป็นพ่อกูเหรอ ถึงมาสั่ง ธุระของลูกพี่กูสำคัญมากกว่า พวกมึงนั่นแหละถอยไป ไอ้พวกขี้ครอก ถุย
ลูกน้องเสือผาดตวาดกลับ ทำท่าคลำไปที่เอว ซึ่งเหน็บปืนอยู่
เอ้ยพอได้แล้วพวกเอ็งจะทะเลาะกันทำไมเนี่ยฮะเจ้าเจ้าเจ้าอย่างกับตลาดนัดเลยเฮ้เข้ามาทั้งคู่นั่นแหละไอ้พางมันนั่งกับไอ้ก้างตรงนี้เร็ว
อาจารย์สิงห์ปรามเสียงดังออกมา จากห้องข้างใน ทั้งไอ้การและเสือผาด จึงหันไปดุพวกลูกน้องของตน สั่งให้รออยู่ข้างนอก แล้วเสือผาดจึงเดินเข้าไปนั่งอยู่เบื้องหน้าของอาจารย์สิงห์คู่กันกับไอ้การ
แพ้มันมากันทั้งคู่นี่
อาจารย์สิงห์มองหน้าไอ้การและเสือผาด ที่พากันทำหน้าเจือนลง ไอ้การเอ่ยขึ้นก่อนด้วยน้ำเสียงไม่สบอารมณ์
ในว่าหงพรายของอาจารย์มันเก่งนักข้าอุตส่าห์เสียเงินให้อาจารย์ไปตั้งเยอะเลยนะแต่พอไอ้ขามาเตะเข้าทีเดียวหงพรายของอาจารย์ถึงกับหนีหางจุกตูดน่ะ
ไอ้ปีศาจสองหัวก็เหมือนกันแค่เจอกุมารทองของไอ้ขามเข้าไปหน่อยมันก็พากันใจเสาะรีบสลายตัวหายไปทันทียังมีคนโผล่มาช่วยมันอีกคนนะไอ้คนเนี่ยสงสัยมันจะมีวิชาแถมพวกมันก็ยังยิงปืนแม่นนอกจากไม่ได้เงินมันมาแล้วพวกข้าก็ยังแทบเอาชีวิตไม่รอด
เสือผาด บ่นถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ลูกน้องหลายคนของตนต้องมามีอาการบาดเจ็บจากการยิงปะทะกันกับพวกของขาม
พวกเองคิดว่าข้านั่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้อะไรเลยงั้นหรือ หงพรายสองหัวของข้าไม่เคยแพ้ใครมาก่อนแต่ที่มันแพ้ต่อกุมารทองของไอ้ขาม ข้าคิดว่าไอ้ขามมันน่าจะมีของดีอะไรบางอย่างที่เอามาปลุกเสกกุมารทองของมัน ส่วนหงพรายในตัวของไอ้โองมันก็แค่วิญญาณเร่ร่อนที่ข้าจับเอามาใช้งานฉะนั้นมันก็เลยมีฤทธิ์เดชแค่นั้นเองมันต้องเป็นวิญญาณอาฆาตเท่านั้นถึงจะเฮียนแล้วมีฤทธิ์เดชเยอะ
อาจารย์สิงห์พูดกับเสือผาดและไอ้การ แต่สายตาของแกมองเลยไปยังไอ้โอ่ง ซึ่งนั่งอยู่ข้างนอก มันมีแววครุ่นคิดบางอย่างอยู่ข้างใน
ทำไมอาจารย์ไม่หาผีอาฆาตโหดแรงๆให้ข้าตั้งแต่แรกเสียทีเล่า ข้ากับไอ้โอ่งเนี่ยไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนแล้วอุตส่าห์เอาเปรียบมันทุกทางไหนจะใช้หงพรายนั่นอีกแต่ก็ยังแพ้มันอย่างไม่เป็นท่าเลย
ไอ้ก้านบ่นอย่างหงุดหงิด มันคิดเสียดายเงินทองที่เสียไปให้กับอาจารย์สิงห์ตั้งหลายร้อยบาท อาจารย์สิงห์หันไปมองไอ้โอ่งอีก แล้วจึงหันมาพูดกับไอ้การ
โอ้ยเอ็งใจเย็นก่อนสิ ก็เอ็งเคยบอกกับข้าเองนี่หว่าว่าไอ้ขาวน่ะมันเก่ง ในเมื่อไอ้ขาวมันจัดการได้ยากแบบนี้เนี่ย ข้าก็ต้องมีวิธีที่จะเล่นงานให้มันแตกหัก แต่มันอาจจะไม่ยอมออกจากหมู่บ้านนี้อีกเลยเพราะมันรู้ตัวว่าเสือผากกำลังจ้องจะเล่นงานมัน ไอ้ก้างเอ็งนะกลับบ้านไปก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะวางแผนจัดการกับไอ้ขาให้เรียบร้อยเสียก่อนแล้วข้าจะให้คนไปตามเอ็งอีกที คราวนี้ ข้าขอรับรองเลยว่าไอ้ขามมันต้องไม่อยู่เป็นก้างขวางคอพวกเอ็งอีก ให้มันจริงเหอะอาจารย์ งั้นข้าขอลาแล้วนะ
ไอ้การ ได้ยินดังนั้นก็ใจชื้นขึ้นมา มันหันไปบอกลูกน้อง ให้เตรียมตัวกลับ แต่ไอ้โอ่ง รีบคลานเข้ามาหาอาจารย์สิงห์
เออคือว่าก่อนกลับข้าขอน้ำมันพรายเอาไปป้ายสายพินได้ไหมจ๊ะ ข้าต่อยมวยแพ้ไอ้ขามมันคงไม่ได้สายพินมาเป็นเมีย อาจารย์ช่วยข้าทีเถอะนะ จะให้ข้าใส่เงินในขันเท่าไหร่ก็บอกมาเลย
อาจารย์สิงห์ซึ่งความจริงเป็นคนโลภมาก น่าจะเรียกค่าน้ำมันพรายจากไอ้โอ่งแพงๆ แต่แกกลับมองหน้าไอ้โอ่งนิ่งแล้วหัวเราะในลำคอ
น้ำมันพรายของข้าเนี่ยมันไม่ได้ใส่ขวดวางขายเป็นสินค้าหรอกนะเว้ย ข้าจะต้องไปทำพิธีล่นไฟเอาจากคางของผีตายโหงในป่าช้านู่น ตอนนี้ข้ามีเหลืออยู่ขวดถ้าข้าได้มาอีกจะให้คนไปบอกเองให้มาเอาแล้วกันข้าให้เองเปล่านะไม่คิดเงินเองแม้แต่บาทเดียว
ไอ้โอ่งยิ้มหน้าบาน มันยกมือไหว้อาจารย์ด้วยคิดว่าแกจะให้น้ำมันพรายทดแทนมันที่โหงพรายของแกช่วยอะไรมันไม่ได้มาก ถ้าได้น้ำมันพรายมา มันจะต้องได้สายพินมาเป็นเมียอย่างแน่นอน โดยที่ไม่ต้องไปต่อยกับไอ้ขามให้เจ็บตัวอีก ซึ่งไอ้การเมื่อได้ยิน มันก็ดันคิดอย่างเดียวกับไอ้โอ่ง มันจึงรีบขอซื้อน้ำมันพรายขวดนั้นโดยไม่เกี่ยงราคา
ข้าขอซื้อขวดที่มีอยู่ได้ไหมอาจารย์ว่าราคามาได้เลยนะข้าอยากได้เอาไปป้ายอิมาลัย <laughs> หมั่นไส้ที่มันไม่เคยเห็นข้าอยู่ในสายตา
ข้าเองก็อยากได้นะอาจารย์ หลานสาวผู้ใหญ่ก้อนท่าทางมันหยิ่งยโสดีจริงๆ อยากจะเอามันมาทำเมียไส้เข็ดเลย
เสือผาดไม่ยอมน้อยหน้า อยากได้ขึ้นมาบ้าง
อุบะ มาขออะไรกันมากมายอะเฮ้ยความจริงข้าก็อยากจะเก็บไว้หรอกนะแต่พอเป็นขวดสุดท้ายของข้าแล้วเอ็งรอวันหลังก็แล้วกันไอ้โองวันนี้ข้าจะให้กลางมันไปก่อนนะ ส่วนไอ้พรานหลานสาวของผู้ใหญ่ก่อนเอ็งอยากได้ก็ไปฉุดเอามาเลยสิวะจะต้องใช้น้ำมันพรายไปทำไมกันเนอะ
อาจารย์สิงห์ พูดอย่างมีใน ไอ้เสือผาดได้ยินก็ยิ้มพราย มันมองตากับอาจารย์สิงห์อย่างรู้กัน มันเองก็คิดแบบนั้นอยู่เหมือนกัน อาจารย์สิงห์ ต้องมีแผนการอันแยบยลอยู่ในใจอย่างแน่นอน
นี่ไอ้การ เอ็งเอาใบแดงๆน่ะมาให้ข้าแล้วเข้ามาใกล้ๆข้านี่
อาจารย์สิงห์หยิบขวดน้ำมันพรายออกมาจากในขัน เมื่อเห็นไอ้การใส่เงินลงไปในขันแล้ว แกจึงพนมมือบริกรรมคาถา เรียกผีตายท้องกลมที่เลี้ยงไว้ แล้วเป่าไปที่ขวดน้ำมันพรายกับตัวของไอ้การ
จำไอ้กลางคนนี้ไว้นะนางเอี้ยง เอ็งจงทำให้ผู้หญิงที่ถูกมันป้ายด้วยน้ำมันของเอ็ง หลงรักจนหัวงมไม่ขึ้น อยู่ที่ไหนไม่ได้ ต้องร้อนรนรีบมาเป็นเมียมัน
แกส่งขวดน้ำมันพรายให้ไอ้การ ซึ่งมัน ก็รับมาด้วยความดีใจ จากนั้นพวกไอ้การก็พากันกลับไป หลังจากพวกไอ้การลับสายตาไปแล้ว อาจารย์สิงห์จึงเรียกเสือผาดให้เข้ามาพูดจาหารือกัน อาจารย์สิงห์บอกแผนการแก่เสือผาด ด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบา ราวกับกลัวว่าใครจะมาได้ยินเข้า และเมื่อหารือกันจนเป็นที่เข้าใจแล้ว เสือผาดก็ลาอาจารย์สิงห์กลับไป สายตาของเสือผาด เปล่งประกายแวววาวออกมา คล้ายจะพอใจในแผนการ และอยากให้เวลานั้นมาถึงเสียโดยไว ส่วนทางด้านของขามด้วยเหตุที่บ้านของขาม และบ้านที่โฉมสุดาพักอยู่ มีขอบรั้วติดกัน ดังนั้นจึงไม่เป็นการยาก ที่โฉมสุดา จะข้ามมายืนมองดูขาม ที่ดูแลควายอยู่ในคอกของเขา
ดูเหมือนควายมันจะรู้ภาษาคนนะจ๊ะ โฉมเห็นพี่ขามบอกให้มันทำอะไร มันก็ทำตามหมด
เธอพูดพร้อมส่งรอยยิ้มหวาน ขามหันมายิ้มตอบ แต่ด้วยรอยยิ้มของเขา ก็ดูอ่อนโยนเป็นปกติของตัวเอง
โฉมเคยนั่งบนหลังม้ากับพี่ขาม ตอนมาที่บ้านลุงผู้ใหญ่ นั่งบนหลังม้ากับนั่งบนหลังควาย อันไหนมันง่ายกว่ากันล่ะจ๊ะ
เธอมองไปที่ควายตัวที่ขามมักจะใส่ใจดูแลมันเป็นพิเศษ มันจึงมีท่าทางเหมือนรับรู้คำสั่งของขาม สายตาของโฉมสุดาเหมือนสายตาของเด็กๆเวลามองของเล่น ขามเห็นแล้วก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ รู้ว่าโฉมสุดากำลังจะอ้อนขอขี่หลังควายกับต้น
ให้โฉมขึ้นนั่งบนหลังควายได้ไหมจ๊ะ
นี่โฉมไม่กลัวตกหลังควายเหรอ จำตอนที่ควายตื่นในตลาดนัดได้ไหมล่ะ
ไม่กลัวจ้ะ โฉมรู้ว่าพี่ขามจะไม่ปล่อยให้โฉมตกลงมาแน่ๆ เหมือนตอนพี่ขามช่วยโฉมไว้วันนั้นไงจ๊ะ เคยเห็นสาวๆเขานั่งบนหลังควาย โฉมเลยอยากจะลองนั่งดูบ้าง
เธอเอียงหน้ามาอ้อนขอเขาอีก ขามส่ายหัวให้กับความดื้อรั้นของโฉมสุดา แต่ก็พยักหน้าตามใจเธอ เพราะคิดว่าอีกไม่นานเธอก็จะกลับไปบางกอกแล้ว คงไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับสัตว์แบบควายอีก
ควายตัวนั้นท่าทางมันคงจะเชื่องดีนะจ๊ะ
เธอชี้ไปยังควายตัวที่หมายตา ขามจึงพยักหน้าตกลง โฉมสุดารีบเดินมาให้ขามช่วยส่งตัวเธอขึ้นไปนั่งบนหลังควาย ขามจูงเชือกควายแล้วสั่งให้มันเดินไป โฉมสุดาถึงกับหัวเราะร่าอย่างถูกใจในสิ่งแปลกใหม่ที่ตัวเองไม่เคยทำ
พี่ขามมาขี่ควายกับโฉม แล้วพาโฉมไปที่กลางทุ่งนาหน่อยสิ โฉมอยากจะจดจำความรู้สึกนี้ไว้ ต่อไปโฉมคงไม่ได้ทำอะไรแบบนี้อีก
ด้วยคำพูดที่ดูเศร้าลงในตอนท้ายของโฉมสุดา ขามจึงเกิดใจอ่อนขึ้นมา เขาเห็นว่าเธอเองคงจะชอบชีวิตในชนบทมากกว่าในเมือง แต่ไม่สามารถจะกระทำได้ ดังนั้นขามจึงขึ้นไปนั่งบนหลังควายกับเธอ แล้วบังคับควายให้เดินไปข้างหน้าช้าๆ แต่ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลังของขามกับโฉมสุดา
อ้าว ไหนว่าทำธุระเสร็จแล้วจะเข้าไปในเมืองหาผมไง ทำไมมันนั่งอยู่กับไอ้ควายบนหลังควายแบบนี้ล่ะครับ เอ้ย ไม่ใช่สินะ ทำไมมานั่งอยู่บนหลังควายกับไอ้ผู้ชายคนเนี้ย
ขามจึงรีบบังคับควายให้หันกลับมา ขามเห็นสุกิจกำลังยืนมองมาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ ข้างตัวของสุกิจก็มีมาลัยยืนอยู่ด้วย มาลัยเองก็มีสีหน้าที่บึ้งตึง แววตาที่มองดูโฉมสุดาเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อ๋อสุกิจเพิ่งมาเหรอ โฉมยังทำธุระไม่เสร็จน่ะ ยังต้องวัดที่นากันอีก
อ้าว ไหนลุงผู้ใหญ่บอกว่าซื้อขายที่กันเสร็จแล้วนี่ครับ ทำไมโฉมถึงบอกว่ายังไม่เสร็จอ่ะ
แค่ตกลงว่าจะซื้อขายกันเท่านั้น ยังไม่ถึงขั้นตอนการซื้อขายกัน แต่ถึงจะทำทุกอย่างเสร็จหมด โฉมก็ยังจะอยู่ที่นี่ต่ออีก กิจกลับไปเถอะ โฉมมีคนไปส่งที่ท่ารถแล้ว
จะอยู่ต่ออีกทำไม มองไปทางไหนก็มีแต่โคลนกับควายและก็ควาย กลับไปเถอะครับ กลับไปกับผมนะ ผมมารับแล้ว
ฉันบอกว่ายังไม่กลับไง คุณนั่นแหละ กลับไปได้แล้ว
ที่คุณยังไม่อยากกลับไป คงไม่ใช่เพราะพี่ขามหรอกนะ
มาลัยที่ยืนมองอยู่เอ่ยขึ้นมาอย่างอดรนทนไม่ได้ อารมณ์หึงหวงพุ่งขึ้นจนหยุดไม่อยู่
พูดอะไรแบบนั้นมาลัย โฉมก็แค่อยากจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านเราก่อน แล้วค่อยกลับไปหางานทำใหม่ที่บางกอก ไม่ใช่เพราะใครอื่นหรอก
ขามรู้สึกขัดใจในคำพูดแบบไม่คิดของมาลัย แต่มาลัยเกิดอารมณ์หึงหวงจนลืมตัว ตวัดเสียงตอบทันควัน
ไม่รู้สิ มาลัยเห็นคุณโฉมไปไหนมาไหนกับพี่ขามอยู่เรื่อย เห็นยังไงก็พูดออกไปอย่างนั้นแหละ
สุกิจได้ยินมาลัยพูดก็ยิ่งรู้สึกใจไม่ดี กลัวว่าโฉมสุดากับขามจะมีใจต่อกัน เกิดแรงฮึดจะเอาคนรักของตนคืนมา
ถ้าโฉมยังไม่กลับ ผมก็ไม่กลับเหมือนกัน จะขอพักอยู่ที่บ้านของลุงผู้ใหญ่ด้วยคน
ไหนว่าที่นี่มีแต่โคลนกับควายไง อยากจะอยู่ที่นี่ก็ตามใจ โฉมยังไม่กลับง่ายๆหรอก บ้านลุงผู้ใหญ่ก็ไม่มีห้องเหลือแล้วด้วย กิจนอนที่โถงบ้านก็แล้วกัน
โฉมสุดาพูดดักคอเพื่อนชายด้วยรู้นิสัยของสุกิจดี เขาเป็นคนรักความสะดวกสบาย สุกิจทำท่าลังเลใจขึ้นมาทันที
คุณกิตไปพักที่บ้านของมาลัยก็ได้จ้ะ ที่บ้านมีห้องเหลืออยู่
มาลัยที่เป็นคนพาสุกิจมาด้วยต้องการให้สุกิจพาโฉมสุดากลับไปบางกอกเสียทีจึงพูดเสนอขึ้น
ดีจัง ขอบคุณครับ งั้นผมจะไปพักที่บ้านของมาลัย จะอยู่รอจนกว่าโฉมจะเสร็จธุระ แล้วจะพาโฉมกลับไปบางกอกด้วยกัน
สุกิจเสียงอ่อนลง เริ่มรู้ตัวว่าทำพลาดไปที่ไม่ค่อยเอาอกเอาใจโฉมสุดาเพราะเห็นว่าเธอเป็นคนที่ชอบคนยาก นอกจากเขาแล้วเธอไม่เคยสนใจใคร แต่ตอนนี้ตัวเองชักจะไม่แน่ใจเสียแล้วเพราะขนาดเขาบอกจะไปพักที่บ้านของมาลัยโฉมสุดายังทำหน้าเฉยๆเราจะบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำไป
ตามใจค่ะ พี่ขามจ้าพาโฉมขี่ควายเดินไปที่ทุ่งนาตรงโน้นหน่อยจ้ะ เรายังไม่ได้ไปกันเลย
โฉมสุดา ตอบสุกิจสั้นๆ แล้วเธอ ก็ชี้มือไปทางท้องนา ขามเองไม่ค่อยพอใจสุกิจเท่าไหร่ ที่ดูเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัว จึงพยักหน้ารับ เขามองไปที่มาลัยด้วยสายตาตำหนิ ทำเอามาลัย ถึงกับใจแป้ว จากนั้น ขามก็ดึงเชือกควายบังคับให้มันเดินไปทางท้องนาที่มีแต่ดินโคลน สุกิจ ได้แต่ยืนเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันมองตามหลังขามไป
ไปที่บ้านของมาลัยกันเถอะ จะเย็นแล้ว ไว้พรุ่งนี้ค่อยไปหาคุณโฉมที่บ้านลุงผู้ใหญ่อีก มาลัยจะไปเป็นเพื่อนคุณเอง
สุกิจ จำต้องตามมาไล่ไปที่บ้านของเธอด้วยความกระวนกระวายใจ กลัวว่าคนรัก จะเกิดเปลี่ยนใจไปจากตนเอง และในวันต่อมา แม้สุกิจ จะพยายามพูดจากับโฉมสุดา แต่เธอก็ไม่สนใจ เธอยังขอติดตามขามไปดูควาย ที่ป่วยในหมู่บ้านอีกด้วย ทิ้งสุกิจไว้ที่บ้านของผู้ใหญ่ก้อนตามลำพัง พอเห็นว่าตัวเองจะต้องอยู่ที่นี่เป็นเวลาหลายวัน สุกิจ ก็เริ่มร้อนใจ ชักจะทนไม่ได้ เขาจึงมาหาขามถึงที่บ้านในวันต่อมา และเปิดฉากไต่ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างขามกับโฉมสุดา
นายเนี่ยน่าจะรู้ว่าฉันกับโฉมเนี่ยรักกัน นายทำตัวใกล้ชิดกับเธอแบบนี้ นายคิดจะแย่งโฉมไปจากฉันหรือไง
ถ้าเจ้าเป็นคนรักของโฉม แล้วทำไมถึงปล่อยโฉมไว้ที่นี่คนเดียว เจ้าฝากโฉมให้ข้าช่วยดูแลไม่ใช่เหรอ แล้วจะมาหาว่าข้าทำตัวใกล้ชิดกับโฉมได้ยังไง
สุกิจถึงกับสะอึก ที่ถูกขามย้อนถามกลับเพราะตัวเองพูดออกไปแบบนั้นจริงๆ
เจ้ารู้ไหมว่าโฉมโดนอะไรมาบ้าง ระหว่างที่เธออยู่ที่นี่ เธอถูกงูกัดจนเกือบตาย แล้วยังถูกไอ้พวกเสือผ่านคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธออีก ถ้าไม่มีข้าช่วยเอาไว้ ลองคิดดูสิ ว่าคนรักของเจ้าจะเป็นยังไง
สุกิจ นิ่งงันไปทันที เมื่อได้ยินเรื่องราวของสาวคนรัก ที่ตนทิ้งให้อยู่ที่นี่เมื่อหลายวันก่อน
ข้าเองก็อยากให้โฉมกลับไปบางกอกกับเจ้าเหมือนกันเพราะห่วงความปลอดภัยของเธอ แม้ข้าจะไม่ได้เป็นอะไรกับเธอเลยก็ตาม แต่โฉมก็ไม่ยอมกลับท่าเดียว เจ้ารู้ตัวไหมว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมกลับไปกับเจ้า ผู้หญิงเขาก็ย่อมต้องการผู้ชายที่จะเชื่อถือและไว้ใจได้ ไม่ใช่ว่าทอดทิ้งเธอให้ต้องเผชิญกับอันตรายเพียงลำพังแบบที่แล้วแล้วมา เจ้าควรทำตัวให้สมกับที่บอกว่ารักเธอ
ถ้านายพูดแบบนี้ แสดงว่า นายไม่ได้คิดอะไรกับโฉมงั้นเหรอ
สุกิจถามเสียงอ่อย
ข้าคิดกับโฉมแค่น้องสาวเท่านั้น ข้ามีคนที่ข้ารักอยู่แล้ว และข้าซื่อสัตย์ต่อคนรักของข้าเสมอ ไม่เคยลืมเธอแม้แต่วินาทีเดียว แม้เธอจะอยู่ไกล ข้าก็มีสิ่งที่แทนตัวเธอ ให้มันอยู่ใกล้กับตัวข้าตลอดเวลา
ขามพร้อมพูดลูบคลำไปที่ถุงย่ามของตน ซึ่งในนั้นบรรจุหุ่นไม้ที่คำแพงเคยสิงสู่อยู่ เป็นความจริงที่เขาไม่เคยให้ย่ามใบนี้อยู่ห่างตัวเลย แม้แต่ในเวลานอนหลับ
อย่ามาทวงถามข้าอยู่เลย กลับไปดูตัวเจ้าเองดีกว่า ดูว่าจะทำยังไงให้เธอกลับมารักเจ้าดังเดิม มันทำไม่ยากหรอก จงปกป้องดูแลเธอ ให้เกียรติเธอ ทำให้สมกับคำว่าเป็นลูกผู้ชายอย่างแท้จริง
พูดแล้ว ขามก็เดินไปหิ้วถังน้ำเพื่อเอาน้ำให้ควายกินโดยไม่สนใจสุกิจอีก สุกิจยืนนิ่งมองขามทำงานด้วยสายตาครุ่นคิด คำว่าทำให้สมกับคำว่าเป็นลูกผู้ชายอย่างแท้จริง จุดประกายบางอย่างขึ้นในสมองของสุกิจและในวันนั้นเอง มาลัยได้มาขอซื้อของที่ตลาดกลางหมู่บ้าน จึงเป็นโอกาสดีของไอ้การที่มันจะคิดร้ายต่อเธอ มันแอบเดินตามหลังของเธอไปโดยที่เธอไม่รู้ตัว และเมื่อได้จังหวะเธอเผลอ ไอ้การก็ก้าวเข้าประชิดตัวเธอ แล้วป้ายน้ำมันพรายใส่ที่แขนเธออย่างรวดเร็ว มาลัยหยุดชะงักกึก เธอรู้สึกวิงเวียนศีรษะ สมองมึนงง จนคิดอะไรไม่ออก มาลัยยกมือขึ้น กุมศีรษะ ท่ามกลางสายตากระยิมยิ้มย่องของไอ้การ ที่บ้านของอาจารย์สิงห์ ขณะนี้ อาจารย์ทางด้านคุณไสยมนต์ดำ กำลังทำพิธีเพิ่มพลังให้แก่ผีนั่งเอียง ที่เข้าควบคุมจิตใจ ของมาลัยอยู่ หญิงสาวกระพริบตาสองสามทีก่อนจะหันมาทางของไอ้การ เรียกชื่อมันด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน อย่างที่ไม่เคยเรียกมาก่อน
อ๋อ พี่ก้านก็มาตลาดด้วย มาเดินเที่ยวกับมาลัยไหมจ๊ะ
หลังจากรับชมคลิปจบแล้ว ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเราด้วยนะครับ